เอาผู้เรียกได้คือ
ไปเลย
บริจาคไปเลย
โอ
จักแล้วเนาะก็คิดว่าหารวบรวมไว้แล้วหา
้
บ่
ว่าจะตั้งคณะไว้ซะเนาะ
บ่ตั้งบ่ตึงหรอกพอยังไม่ตั้งบ่ตึงอยู่นี่
โลกนิยมได้โลกตั้งคณะทุกมือนี่
รู้ เนี่ยรู้ตั้งถนนทุกอีกข้างเนี่ยคนอื่นหัวหน้า
แม่นบ่บอดตัว
บ่
บอดบอดครับสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ขอฝากเนื้อฝากตัวแน่
นี่แหละตอนนั้นกับมาเบิกกันในบอสนุ่นมาบังคับสุดท้ายนี่แหละบอส
บ่บ่มักดิ
บ่นูมาบังบังคับสุดท้ายแหละบอสบอสเบิกกันในคานเนี่ยหนูมาบังก็ปวดหัวโลด
บ่มักมานี่
เป็นไงพ่อว่าจะมาฝากนี่ดิ
อ่ะ ครับอันนี้คือน้องยังกว่าละ
น้องชัด
ชัดครับ
น้องชัดอายุสิบเก้าปี
ชัดชัดชั่ว
ครับเรียนอยู่ปีไหนลูกล่ะ
อ่าเรียนอยู่ม หกครับพ่อ
เอามหก
แม่นครับ
ว่าหัวมันผู้ใหญ่ซื้อ
เรียนอยู่มหกสิบเก้าปีจบปีนี้ทีลูก
แม่นครับพ่อจักสิจบบ่บุ <laughs>
เอาให้มันจบลูกล่ะเอาแสดงว่า
วะ เดี๋ยวพ่อ อีไหนบ้างให้กำลังใจเมื่อกี้ตาอีผ่านมาตาดีขนาดเสียงไว้นั่ง
โอ้ย
อันนั้น เสียงไอ้พุ่นมือกวางนั่งนาแหละนี่ยืมมือกวางอยู่ปัญหาเขามายองมัน มันจะได้ลืมมันจะยองมันเสืออยู่ให้กำลังใจมือกีตาร์ค่ะว่าจัน
เอา
บ่ พูดอยุ่ลืมนะ
มือกีตาร์เพื่อนกันโลเนาะ
เออ นี่แม่มือกวางแม่กวางยุทธนาแม่เมืองเกิงอยู่บ่ไม่ได้ยองมาจากบากสามบากคุณ
แต่เจ้าของยังมาสนใจมือกลองยังเวียไปหามือกีตาร์คือกัน
บ่แม่นดิ
นั่น นั่น
ยืนนักสีอะไรมันเสียตาแต่มือทางขางทั้งสี่
นั่น
โอ้โห
เมนแล้วมากเมนแล้วเมนแล้วเมนแล้วตอนตั้งห้างใหญ่อยู่หันนั่นบ่ห้องน้องเอิร์ธอยู่หันไป ปูสาดปูยังใกล้ๆพ้องมาอีพี่อะไรก็คือตั้งแต่อยู่นี่แท้
เออ เออ
ไม่แย่หน่อย
บัตรสรุปแล้ว
ไม่แย่หน่อยหน่อยก็ไม่เหมือนกันนะอยู่นี่นะจะไปไกลมูไหลมาระหว่างสี่
แมนบอ
แมน
แม่น
เออบัดที่นี่ปุ๊บมือนี่มากกับร้อยไม่แต่อยู่มุมนี่
อัน เออ อันคือจังซี่เด้อบัดนี้
นาน
อุ้ย
ครับผม
มามาจะใส่เอา
อันนี้ลูกลูกลูกชายเจ้าแมันบ่
จ้า
เจ้ามีลูกมีหลานมาฝากบ่ มีอันอันนี้หลานเจ้ามาฝากมันบ่
อืม เออ
พอดีข่อยก็ว่าสิเว้าสู่หัวหน้าฟังตั้งแต่วังเวทนี่ข่อยก็ลืมข้าว
วางไหน
ข่อยก็ว่าสิเอาหลานมาฝากคือกัน
อยู่ใส่อีกวะนี่
หลานข่อยนี่บุ้ยมันร้องเพลงให้ข่อยฟังอยู่เฮียนจนข่อยนอนหลับกันยังวะ
ปาด
เป็นตาดีเป็นตาเสียงมวนแท้
เออเดี๋ยวสิเอิ้นมาให้หัวหน้าเบิ่งเด้อ
ครับครับ
เออไปเอิญมา
ว่าแต่
ครับ
ได้ไป
สิรับบ่แต่บักลาบักลา บักลาเอ้ย หำเอ้ยมาไหมลูกหัวหน้าเพิ่นทาอยู่นี่ เพิ่น
ผู้ดีพ่อละพ่อ
โอ้ยผู้รอตัวสุดดำๆคิดใต้ไปเลย
จักปี อายุจักปีอายุจักปี
สิบเก้าปีนี่ละ
โอ้ย
ฮะ
นี่ละร้านคอย
อันนี้
เออร้านคอยละนี่
สิบเก้าปี
สิบเก้าปี
เอา
อันสิบเก้าปีนี่กลับหลังเลย
แม่นบ่
เออเป็นเก้าสิบเอ็ดพอดี
สิบเก้าปีมุกเขาใส่เบ้าไว้ตัวนี้
มันบ่แม่นเบ้า
ไอ้หยัง
บ้านข่อยบ่ได้เอิ้นเบ้า
บ้านเจ้าเอิ้นหยัง
ฝัง
ฟัง
เอ้ยเขาเขาอย่าไปเถียงเพิ่นล่ะเขา
ฟัง
บ่
เขามาใหม่เขาต้องนอบน้อมเด้
เอาทดทดสอบทดสอบ
เอาทดทดสอบเสียงล่ำล่ำล่ำสู่เพิ่นฟังก็ได้
แมน
อยากฟังเสียง
นาบักลามันเป็นตายุ่ยแท้
เออฟังเสียง
นาบ่นาบ่ยุ่ยได้ล่ะ
จ้า เป็นจังได
นามันย่าน
ดี
เป็นอังคือย่าน
ซิลิโคนไหล
เอาล่ำล่ำล่ำสู่เพิ่นฟังบักละ
อ่าอาจารย์ลักษณ์ขอศูนย์นะครับ
เอียงศูนย์
บ่บ่เป็นศูนย์ตีกันดิ
ศูนย์แนวไหน
ลงศูนย์วีว่าซืน
โอ้ โอ้พูด
วีว่าซืน
ประสบการณ์หลายเท่าเด้
อืม
ปาด
เตรียมตัวรับเลยหัวหน้าขึ้นค่าตัวไปเลยสองพันห้า
ครับ
เกินลำเพลิน
ครับเกินปาด
โอ้
ว่าแล้ว
มามา
ฟังเสียงบอกไปแต่เป็นสมวนเนาะ
ฟังเสียง
จะสู่เขาเมซีป่ะเนาะ อ่ะว่ากันบักลาทดสอบว่าไผสิเหนือไผ
และหนุ่มยาสูด
เมื่อเมื่อเมื่อ เอา
โอ้ย
โอ้ย
เอาเอาเอาไม่ให้เพื่อนลองซะ
จะมันบอกคือให้คือขาด
มาพี่ พี่มองลงยังพี่ บ่ได้เกิดดอกเมื่อ
ค่ะ
สีฮาวพระสีฮาวฮาวเขาดีอยู่เด้ วันที่วันที่ยี่สิบหกเลยสกลนครหาวเขาดีอยู่
ไปยัง
โอ้
เด่นบ้านเมียน้อยเพิ่นพระสีฮาวเขาดีอยู่
เบาผู้อื่นเบาดีดี บัตรที่เจ้าของถือโทรศัพท์นั่นน่ะเดือนละสองเคียงพุ่นน่ะ ว่าเบาดีแท้
ที่พอ
ครับ
ไปเป็นเสียผ้าไปดี
ขอบคุณทางรัตนศิลป์นะครับที่มาให้กำลังใจศิลปินภูไทยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
โอ้
อ่ะอันนี้ก็คือเพื่อนว่าเอามาฝากพ่อวี่พ่อวี่ฟังเมืองแล้ว
ค่ะ
หน่วยการก็ดี หน่วยการดีเสียงดี เอาจังซี่จบมหกแล้วมาต่อปริญญาอยู่นี่เด้อลูกเด้อ
ครับพ่อ
มาต่อปริญญาทางหมอลำ
ค่ะ
เอาโอเคอนาคตไก่ได้สิ
ค่ะขันมีคารถเนาะ
อนาคตไก่แม่น ฝากอีดีได้สีนะ
ฮะ
ห้ามทุนขึ้นเด้
เออ
แต่ว่า
เออ
ปฏิบัติพ่อบางอีกวันนึง
พ่อนาครับ
ครับ
แต่ว่าสายตาอีซี่คือจังบ่จริงใจนี่ล่ะ
นั่นนั่นนั่น
เออเออ
มันฝากพ่อฝากค่ะ
นั่น
มีอีกสองคนพนักงาน
พอใส่อีกสองมาอีกสอง
เอากันยังมาซื้อโทรศัพท์เดือนละสองเคียง
เอาซื้อไปหนัง
จังละมันเสีย
ซื้อ ซื้อเขาแก่เพียง
โอ้โอ้ซื้อเขาแก่เพ่งเออมีเหตุผลมีเหตุผล
จ้า เนาะ กูสิตบภาคสองไปหันปฏิใจกองกันทุกคนเดียว
อ่ะ อ่าฝากไว้ครับพี่น้องไปรักแฟนเพลงแฟนบอลำถากว่าอ่าทางศิลปินผู้ไทยเนาะเออได้มีโอกาสนะครับกสิรับเด็กน้อยผู้นี้ไว้ในวงถ้าหากว่าทางใจเข้ามาเรียกว่าเมซีมาหมอบอีดีอีหลอนะครับกะเสียไว้ในวงนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นพระเอกวงนี้ได้บักหลานะอายุสิบเก้าปีพะนะว่า
โอ
คือลำเสียงใหญ่เสียงมวนแต่
้ บ่น่าเชื่อเลย
แต่ว่าอาจจะเป็นเครือญาติสมจิตบ่อทองเพราะว่าเราอยู่ยโสธร
อยู่ยโสธร
เพื่อนนั่นก็เกิดอยู่ยโสธรเด้
โอ
เห็นบอลนางเอก้รัตดากาฬสินธุ์เนี่ย
ครับ
เออ
มาอยู่กาฬสินธุ์พอวิ่งยกให้เป็นคนกาฬสินธุ์รัตดากาฬสินธุ์ซะอีหล่าก็เลยว่าเจ้าลำกาฬสินธุ์ที่จริงเราเป็นคนบ้าน
ครับ แม่น
อ่าอำเภอ
ทางอำเภอไทยเจริญ
ไทยเจริญบ้านใกล้ๆกันกับสมจิตบ่อทองคนส้นทั้งบุญเสียงดีตัว
บ้า แม่นค่ะ
เนาะ
พวกหนาขึ้นได้อย่างเสียงดีจังน้อยดอก
เอาสดๆกันนะเอาสดๆกันนะเกินสดๆกันจะไหนกันนะเพลงไหนปะละมามา
ส้น สี่
เอาเพียงชาสดๆกันนะลูกอย่าขายหนาขายตากูเด้ออย่าให้มาตะไกล
อ่ะ นั่น อย่าสมได้ลูก
อย่าอย่าเลียนแบบพ่อเด้อ
เอาสดๆบ่มีดนตรี
เออบ่บ่ต้องที่ต้องตี
อ่า
หำเงามาดนขาดคน take care มาซอยดูแลหำแน่พอให้หำผ่อนคลายกอดจูบลูบคลำเฮ็ดหยังกับหำกะไดหำสิบ่ไปใส่สิตามใจสุยาง
พ่อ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 บักลาพ่อบอกเรื่องนี้มันโอ้ย
โอ้ย คนขี้กูลูก
เออคน
โอ้อัน
ไม่สิ
อันเพิ่นเพิ่นร้องว่าหันซื้อเพลงว่าหำเหงา
เพลงบังคำเหงา
วันนี้พี่น้องจะได้ฟังเพลงหำเหี่ยวบ่เนี่ย
ใส่ล่ะว่ามา
เดี๋ยว
เอาว่ามาหำเหี่ยว
หยุด หยุด
ให้กูว่าเนี่ย กูแต่งมาอย่างดีแม่
มาทางไหน อย่างนี้
อันบักความเนี่ยก็ยุ่งใส่กูดีดี
เออเล่าดูหน่อยพี่
เอา ลองกันนะ
เอาเลยเอาเลยเฮาอัจฉริยะ
สดๆอะ ถึงหำสิเหี่ยวบ่เลียวดูใคร สาวน้อยสาวใหญ่สิมาสนใจหำเหี่ยวไม่น้อย
ทำนองใดนี่
เฮ้อน่า
ที่
เออ
เออคืออยู่คืออยู่
อันนั้นหำเงาอันนี้หำเหี่ยว
แมนค่ะอยากฟังอีกวะ
แม่นแม่นแม่น
ฟังอย่างไรอีก
อยากฟัง
หีเหี่ยว
โอ้ย
เอามามากระดาษมามากระดาษ
ว่ากันนะเอา
ว่าว่าว่าพอมันอยากคายหนูว่าอยากพักแต่ว่าถึงขึ้นนุกกับตีห้าอยู่
โอ้ย
หนูเลยมาขมูลมาคนตีมุนี่เลยมันจังมามุนี่ โดย มือแสกใหญ่ดีก็อย่างนี้ตัวถามมาดูเบียง
มือแซกหรือมือต้มบน
เอา
เอออ่ะเอาไว้ซึ่งกันก่อนได้บักหลาเด้อ
ให้ลูกไส้ไปพักผ่อน ให้น้องชัชไปพักผ่อนครับบัดนี้
ครับผม
เออครับครับ
สิริปล่อยพระเอกนางเอกมีท่านในเบิร์ดเดย์
แมน
ครับ
ยังหลาย
และคารามโซไว้ด้วยกัดหูกันสอยเบิร์ดเดี๋ยวนี้
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในกันแล้วกัน
แมนแมนแมน
แม่นครับพี่น้อง
นอ
นะครับผม
ค่ะ